สวัสดีค่ะ แม่หมอเอยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรักศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดแชร์ แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขา แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆเก็บเอาแต่พลังงานบวกบวกกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดเราเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description ขวามือใต้คลิปสัญลักษณ์ที่เหมือนสามเหลี่ยมหัวคว่ำกดลงไปคุณจะเจอรายละเอียดในการติดต่อแม่หมอ คุณจะเจอรายละเอียดอื่นๆที่แม่หมอใส่เอาไว้ให้สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิปไพ่เล่าเรื่อง หัวข้อเรื่องยังไม่มีนะคะ เมื่อแม่หมออ่านไพ่ Tarot จบแล้วเดี๋ยวแม่หมอตั้งชื่อเรื่องให้ทีหลัง วันนี้ใช้ไพ่ชุด The Right Seer Tarot และ Shamanic Healing Oracle คลิป random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญคำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ Random for you ไพ่เล่าเรื่อง Death and Rebirth พลังงานของใครคนหนึ่ง ที่กำลังจะตัดสินใจ จบสิ้นเรื่องราวในแบบเดิมๆ หากความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หากเป็นคนคุยมานานแล้ว เขากำลังจะจบสิ้น ความไม่ชัดเจนที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา เขาอยากจะขยับความสัมพันธ์นะให้ชัดเจนมั่นคงไปอีก step หนึ่ง หรือหมายถึงใครคนหนึ่งที่มีปัญหามีประเด็นกับคุณน่ะทำให้คุณเสียใจทำให้คุณน้อยใจทำให้คุณรู้สึกผิดหวังเศร้าหมอง เขาคิดได้แล้วตอนเนี้ยนะตื่นรู้ละมีเหตุและผลมากมาย มีการยอมรับผิด อยากจะจบสิ้นปัญหาระหว่างกัน อยากจะกลับมาแก้ไขแก้ตัว อยากจะกลับมาขอโทษ อยากจะเริ่มต้นใหม่เป็นคนที่ดีขึ้นทำให้คุณมีความสุขในความสัมพันธ์นี้ King of Pentacles ใครคนนี้เขารักคุณนะ เขาเห็นคุณค่าของคุณมากๆเลยอะเหมือนเหรียญที่เขาถือไว้ในมือเนี่ย แต่คนคนนี้เขาเป็นคนที่ฟอร์มจัด อีโก้มาก แอคอาร์ตท่าเยอะนะ แต่หัวใจเขาเนี่ย ก็มีแค่คุณนะ น้องหมานั่งอยู่ใกล้เขาเนี่ยคือความซื่อสัตย์ซื่อตรง ไม่ได้คิดที่จะหลอกลวงหรือหวังผลประโยชน์ต่อสิ่งใด เพียงแต่คนนี้อาจจะเหมือนคนที่มีบุคลิกภาพ ไม่ตรงกับความรู้สึกนึกคิดเท่าไหร่นัก ในใจเนี่ยรักคุณ มีความรู้สึกชื่นชม ปลาบปลื้มในตัวคุณมาก แต่ก็ไม่เคยพูดอะไรอะให้คุณรู้สึก ไม่เคยพูดอะไรให้คุณเข้าใจว่าเขารัก หรือคุณสำคัญกับชีวิตเขา นะ นั่งยิ้มหวานเงี้ยใครจะรู้ ไม่สื่อสารไม่พูด แต่ในใจเนี่ยโอ้ยทั้งรักคุณทั้งหลงคุณ นะ คุณน่ารักในสายตาเขาคุณดีเหลือเกิน เหมือนเหรียญที่เขาเนี่ยยังไงก็ไม่มีวันที่จะปล่อยคุณให้หลุดมือ Seven of Pentacles ความสัมพันธ์ของใครคนนี้ช้ามาก เขาก็มั่นคง เกิดความรักที่เติบโตขึ้นในหัวใจเขา เต็มเปี่ยมแล้วตอนนี้ แต่ความรักของเขาเนี่ยเหมือนเหรียญที่อยู่ใต้ดิน ใครจะเห็นละจ้านะก็ต้องขุดดินลงไปก่อนนะ ยากที่จะหยั่งรู้ เก็บความรักแอบซ่อนไว้ในใจลึกเหลือเกิน มีแต่ตัวเขาที่รู้ว่าความรักเริ่มเติบโตในใจเขา นะ เหมือนกับรากที่หยั่งลึกลงไปแล้ว เขาขาดคุณไม่ได้นะคนเนี้ย เขารักคุณมากด้วย แต่ตัวเขาเองอ่ะก็ไม่เคยที่จะแสดงอาการอะไรให้ชัดเจนหรือไม่เคยทำให้คุณรู้ทั้งสิ้น ว่าคุณมีค่ามากมายขนาดนี้ King of Swords แต่อีกไม่นานนี้ พลังงานของใครคนนี้กำลังจะตัดสินใจบางอย่าง เขาเนี่ยจะจบสิ้นความไม่ชัดเจน จะจบสิ้นสิ่งที่เคยนิ่งเฉยเย็นชา สิ่งที่ไม่พูดไม่จา นะ เขาตัดสินใจแล้วว่าถึงจุดเปลี่ยนที่จะต้องมีความชัดเจน หรืออยากให้ความยุติธรรมกับคุณ หรือหมายถึงความรักในหัวใจของเขา ล้นออกมาละ ไม่อาจที่จะแอบซ่อน ไม่อาจที่จะนิ่งเฉยได้อีกต่อไป นะ ราชาดาบเขาจะบอกคุณด้วยการกระทำที่ชัดเจน คำพูดที่ชัดเจน มีการเริ่มต้นในความสัมพันธ์ที่จริงจัง เขาอยากบอกรักคุณนะ เขาอยากบอกความจริงทุกอย่างเลยอะว่าเขาเนี่ยรักคุณแค่ไหนหลงคุณแค่ไหนคุณสำคัญกับชีวิตเขามากเพียงใดนะ เขาตัดสินใจแล้ว และเขาก็จะบอกคุณเร็วๆนี้ด้วย The Moon เพราะเขามองเห็นว่าคุณเริ่มสับสนมากขึ้นทุกวัน หลายครั้งคุณก็นิ่งเงียบนิ่งเฉย เพราะคุณไม่รู้ไงว่าเขารักคุณมากขนาดนี้ ใครจะไปรู้นะจ๊ะ นะรู้อยู่คนเดียว เขาเริ่มมองความสัมพันธ์ครั้งนี้ เหมือนคุณเริ่มทุกข์ เหมือนคุณเริ่มตีตัวออกห่าง คุณไม่ส่งพลังงานให้เขาเหมือนเดิม เขารู้ตัวดีนะว่าเขาสื่อสารในคุณน้อย เขาสะกดเก็บแอบซ่อนความรักที่มากมายไว้ในหัวใจ จนตอนนี้คุณทั้งทุกข์ทั้งเครียด อยู่ในคำถามที่ไม่มีคำตอบ อยู่ในความสับสนสงสัย แล้วตัวเขาเองก็เครียดแล้วอ่ะ เขากลัวจะสูญเสียคุณไป เขาเลยจำเป็นต้องจบสถานภาพเดิมๆที่ไม่ชัดเจน จำเป็นที่ต้องจบนิสัยที่คลุมเครือ หรือว่านิสัยที่รักอยู่ในใจนะ เขาจะทำให้คุณรู้ละครั้งนี้ ถ้าเขาไม่รีบมี action ก็เสี่ยงเกินไปอ่ะนะ เขาไม่อยากจะเสี่ยงกับอะไรทั้งนั้นที่เป็นการสูญเสียคุณ Five of Cups อดีตที่ผ่านมาเนี่ย คุณเคยพูดกับเขาแล้วนะ เรื่องความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรืออาจจะเคยถามเขาแล้วก็ได้ ว่ารู้สึกกับคุณยังไง คบกันแบบไหน ไม่เคยได้รับคำตอบ เขาอาจจะเงียบไปเลยก็ได้ไม่ตอบ กับตอบ แต่ตอบไม่จริง เขาจะตอบคุณว่า ก็เป็นเพื่อน หรือคุยๆกันไปก่อนก็แล้วกันนะ บ่ายเบี่ยงเฉยๆตลอดมา คุณถามเขาก่อนแล้วนะ คุณพิจารณาดูการกระทำเขาก่อนแล้ว ก็ไม่มีอะไรชัดเจนสักอย่าง และในการคบหากันเนี่ย คุณก็มีความรู้สึกว่า คุณคงรักเขาฝ่ายเดียว ผิดหวังแล้วแน่ๆ กำลังจะทำใจ กำลังจะ move on นะ เพราะเขาไม่ชัดเจนมากๆเลยคนคนนี้ คุณก็ได้แต่บอกตัวเองอะว่า ถ้าอยู่ในสถานภาพนี้คุณก็ยอมรับไม่ได้ คุณก็จะทนไม่ไหวแล้วนะ กับความรู้สึกว่าตัวเองไม่สำคัญ ว่าไม่มีตัวตน ไม่มีอิทธิพลใดๆในชีวิตของเขา The Magician ใครคนนี้เป็นคนที่มีเหตุและผลมาก จะใช้สมองเยอะในความรักความสัมพันธ์ เขาไม่ได้ใช้ความรู้สึก ไม่ได้ใช้หัวใจเพียงอย่างเดียว พอคิดเยอะเหตุผลมากก็ช้าเข้าไปใหญ่เลยในความสัมพันธ์ เขาก็กลัวนะ หากความสัมพันธ์เร็วเกินไป หรือเขาแสดงออกอะไรชัดเจนเร็วเกินไป แล้ววันหนึ่งอ่ะ ถ้าไม่ใช่ขึ้นมา เขาก็กลัวเขาจะเสียใจ กลัวว่าคุณจะมองเขาอ่ะ เหมือนกับคนที่ไม่รับผิดชอบในคำพูดในการกระทำ เขาก็อยากจะปกป้องหัวใจตัวเอง อยากจะเซฟตัวเองเหมือนกัน ด้วยการที่ควบคุมความสัมพันธ์ ควบคุมพลังงานสถานการณ์ในความรักทุกอย่าง ไม่ให้คุณมากเกินไป ไม่ให้คุณรับรู้ได้ ไม่ให้คุณมีความชัดเจนใดๆเลย แต่ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เขาเก็บข้อมูลหนักมาก เขาดูคุณทุกสิ่งทุกอย่าง และตัวของเขาเองได้มองเห็นหลายสิ่งหลายอย่างในตัวคุณนะ เป็นสิ่งที่ดีงาม ใช้ทั้งสมองใช้ทั้งหัวใจแล้วได้คำตอบแน่ชัดแล้วว่าเขารักคุณ Page of Swords เขามองย้อนกลับไปเนี่ยคุณพยายามเพื่อเขาอย่างมาก คุณอดทน คุณเรียนรู้เขาโดยที่เขาเนี่ยไม่เคยมาบอกอะไรคุณเลย นะคุณศึกษานิสัยเขาว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร พยายามใช้ความรักของคุณอย่างดีที่สุด แล้วตัวคุณเองก็ไม่เคยมั่นใจเลยอะ ว่าใครคนนี้เข้าใจตรงกับคุณหรือเปล่า เหมือนความรักครั้งนี้คุณอยู่บนความเสี่ยง นั้นเนี่ยจะตกเหวหรือไม่ตกก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ตัวคุณก็พยายามถึงที่สุดแล้ว แต่อีกไม่กี่ก้าวคุณก็จะถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะ ความสัมพันธ์นี้กำลังจะชัดเจน ความสัมพันธ์นี้นะกำลังจะอยู่ในจุดที่คุณมั่นคงคุณจะยืนได้เต็มเท้า นะคุณจะมั่นใจแน่ใจว่าเส้นทางข้างหน้า สมควรที่จะเดินต่อไปได้ Nine of Cups ใครคนนี้เขากำลังจะตัดสินใจมาสารภาพรักกับคุณ เขาจะบอกคุณว่าเขารักคุณมาก เขาเตรียมการเอาไว้แล้ว อาจมีเกณฑ์นะที่จะพาคุณไปทานข้าวดินเนอร์ใต้แสงเทียน นะเขาจะบอกความรู้สึกทั้งหมดที่เขามี จดหมายน้อยฉบับนี้คือความในใจ เขาพร้อมแล้วเขาไม่อยากจะสูญเสียคุณไป เขาไม่แลกหรอกนะคุณมีค่ามากมายเขาไม่ปล่อยแน่นอน เขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาหรือเดินทางมาหาคุณ หากใครที่มีประเด็นกันแล้วเงียบกันไป อีกไม่นานนะเขาจะกลับมา ง้อหรือจะกลับมาชัดเจนจะกลับมาให้สถานภาพต่อกัน เขาก็รักคุณตั้งแต่แรกแหละคนนี้แต่เขาเป็นประเภทฟอร์มจัด อีโก้มาก แล้วก็มีความรู้สึกว่าถ้าเขาแสดงออกว่ารักมากแล้วคุณจะเหลิง เป็นความเชื่อความคิดที่ผิดนะทำให้คุณอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบในความสัมพันธ์ตลอดเวลา แต่ต่อไปจากเนี้ย เขาได้พิสูจน์คุณแล้ว ว่าคุณอดทนแล้วก็รักเขาจริงๆ เขาอยากจะตอบแทนคุณบ้าง นะด้วยการมาสารภาพรักกับคุณและทำความสัมพันธ์นี้ให้ชัดเจนมั่นคง Two of Wands เขามั่นใจนะวันนี้ว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันเป็นพลังงานคู่แท้ด้วยใครคนนี้มีพลังงานคนทางไกลอาจเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างภาคหรือว่าเป็นคนไทยที่ทำงานในต่างแดนก็เป็นไปได้ คุณรอคอยเขาทุกวี่วัน รอคอยเขาให้ชัดเจนรอคอยเขาให้ติดต่อสื่อสารรอคอยลุ้นว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นไปอย่างไร มีแต่ความเหงาและความเจ็บปวดมีแต่ความสับสนสงสัย ต่อไปจากนี้ เขาจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ทุกอย่าง คุณกำลังจะสิ้นสุดความทุกข์ นะเหตุการณ์ที่ไม่ชัดเจนเหตุการณ์ใดก็ตามที่คุณเคยเจ็บปวดหัวใจกำลังจะสิ้นสุดจบลง Ten of Cups เขารักคุณมากๆ มีแผนในอนาคตทุกอย่างไว้แล้ว อยากให้คุณเนี่ยอยู่เคียงข้างเขาเป็นคู่ครองคู่ชีวิตคู่แต่งงาน อยากให้คุณเป็นภรรยาเขา อยากให้คุณเป็นสามีเขาเป็นแม่ของลูกเขาเป็นพ่อของลูกเขา เมื่อเขามาสารภาพรักกับคุณแล้ว เมื่อเขาชัดเจนในความสัมพันธ์แล้ว ความรักครั้งนี้จะก้าวหน้ารุดหน้าและเติบโตอย่างรวดเร็ว คุณจะใจฟูแบบที่งงมากว่า อ้าว ทำไม ปล่อยให้รอมาได้ตั้งนาน จู่ๆชัดเจนแล้วก็ชัดเจนอย่างรวดเร็วเลย นะ หลังจากที่เขาบอกรักคุณแล้วเนี่ย อีกไม่นานจากนั้นเขาอาจจะพูดเรื่องการแต่งงานมั่นหมายเลยก็เป็นได้ Eight of Wands ถึงเวลาแล้ว เวลาที่เหมาะสม โชคชะตาได้ขีดกำหนดมาแล้ว ไม่มีใครฝืนได้ เขาจะพุ่งทะยานความสัมพันธ์ ถึงเวลาของดวงชะตาที่คุณต้องมีคู่ เขาต้องมีคู่ ต้องได้ครองคู่กัน นะ ความรักความสัมพันธ์จะต้องไปต่อได้แล้ว เขาตัดสินใจชัดเจนแน่วแน่ จะให้คุณอยู่ในสถานภาพการได้รับบ้าง ต่อไปจากนี้จะเป็นเขา ที่ให้ความรัก ให้ความสำคัญ ให้ความชัดเจน นะ ดูแลคุณเป็นอย่างดีให้คุณมีความสุขทั้งกายใจ King of Wands แม่ดูท่าเขา ฟอร์มเยอะ อีโก้จัดเหลือเกินนะ มือล้วงกระเป๋า เขาเป็นคนมั่นใจในตัวเองมาก เพราะตัวเขาเองก็มีดีนะ ใครคนนี้หน้าที่การงานดี มีความเป็นผู้นำสูง หรือว่ามีเสน่ห์ในตัวเองมากๆ บุคลิกภาพดี มีแต่คนอยากเข้าหาเขาอะ แต่ในเมื่อ เขาก็รู้แล้วอะว่า ความสำคัญแสงสว่างและไออุ่นเนี่ยที่เขาถืออยู่ในมือ เขาเลือกแล้วนะ เขาเลือกคุณ เขารักคุณ เขาก็จะต้อง สื่อสารให้คุณได้รู้ ว่าเขาไม่เคยมองใคร ว่าเขาไม่เคยสนใจใคร แต่การสื่อสารเขาเนี่ย นะ กว่าเขาจะตัดสินใจได้ กว่าความแอคอาร์ตนี้จะจบสิ้น กว่าจะอ้าปากยอมรับสารภาพรัก ก็ใช้เวลานาน แต่เขาก็จะทำทุกอย่างชัดเจนนั่นแหละ นะ เพราะว่าคุณคือคนที่เขารัก และเขาก็มั่นใจมากแล้วในวันนี้ว่าคุณก็รักเขามากเช่นกัน ความสัมพันธ์ครั้งนี้ถึงเวลาที่เหมาะสมละ ที่ต้องขยับความสัมพันธ์ให้ชัดเจน The Sun โอ้ ไพ่ที่ดีที่สุด ในสำรับไพ่ยิปซีปรากฏขึ้น เขาจะมาเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ นะ จากร้ายกลายเป็นดี จากดำกลายเป็นขาว เขาจะมาสารภาพรักคุณ เขาจะมาคลั่งรักคุณ เขาจะมาให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้คุณรู้ว่าเขารักมาก ว่าเขาอยากให้คุณเป็นคู่ครองคู่ชีวิต สิ่งใดก็ตามที่เคยอึมครึม คลุมเครือไม่เคยมองเห็นแสงสว่างใด ต่อจากนี้ไป เขาจะให้แสงสว่าง ให้ความสุขความสมหวัง ให้เส้นทางข้างหน้าให้คุณได้มองเห็นได้อย่างชัดเจน ว่าเขาอยากให้คุณเป็นคนเคียงข้าง เดินร่วมทางเป็นคู่ชีวิตกัน และคุณเองจะมีความสุขมาก นะ ความสุขในการที่ได้รับความรักบ้าง จากที่เคยเป็นแต่ผู้ให้ ให้มากกว่า หรือให้อยู่ฝ่ายเดียว ความสุขสำเร็จเกินคาด ไม่เคยคิดมาก่อนเลยอะนะว่าคุณจะได้รับคำพูดการกระทำที่ดีต่อใจจากเขาขนาดนี้ เตรียมตัวมีความสุข เตรียมตัวหัวใจพองโต นะจากการจบสิ้นของความไม่ชัดเจน และก็ความชัดเจนอย่างมากในความรักความสัมพันธ์จากนี้ไป Ace of Wands เขาจะเริ่มต้นชัดเจนจริงจังมากๆ ก่อนหน้านี้จะเป็นไงก็แล้วแต่ เรามานับหนึ่งกันใหม่ แล้วก็จะไม่มีถอยหลังอีกแล้วนะ สถานการณ์ในอดีตบางคู่ไปไปกลับกลับ คุยกันมา 3-4 เดือน หายเงียบกันไป เดือน 2 เดือน เอามาเริ่มกันใหม่อยู่เงี้ย เดินหน้าถอยหลังกันไปอย่างนี้ พลังงานจากวันนี้ไปจะชัดเจน จะก้าวไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เขาคิดถึงคุณเขารักคุณมาก หากสถานการณ์ตอนนี้นิ่งเงียบนิ่งเฉยกันไปเนี่ย ดูความคิดถึงเขาสิไฟลุกอยู่ในหัวเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะมีชีวิตอย่างมีความสุขได้ถ้าเขาไม่มีคุณ เขารู้ตัวแล้วในวันนี้นะ เขาจะไม่ยอมสูญเสียโอกาสนี้ไป เขาจะเปลี่ยนแปลงความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้ชัดเจน เขาจะมาสารภาพรักกับคุณมาถ่ายทอดความคิดและแผนการที่เคยอยู่ในหัวเนี่ย ให้ออกมาให้เป็นการกระทำคำพูดให้คุณได้รับรู้บ้าง ว่าเขารักคุณ แม่หมอตั้งชื่อเรื่องไพ่เล่าเรื่องวันนี้ว่า เขาจะมาสารภาพรักคุณ ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ Divine Timing เวลาอันศักดิ์สิทธิ์ เนี่ยถึงเวลาแล้ว เมื่อถึงเวลาจะฝืนโชคชะตาอย่างไรก็ไม่มีใครทำได้ เป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วนะ เขามั่นใจแล้วว่าเขารักคุณและคุณก็รักเขาแล้วเราก็เป็นคู่กัน ถึงเวลาแล้วที่เรื่องราวความสัมพันธ์ต้องแน่นแฟ้นผูกพันต้องก้าวหน้ารุดหน้า เหตุการณ์นะที่คุณกำลังจะมีคู่รักอย่างชัดเจน กำลังจะเกิดขึ้นเป็นเวลาอันเหมาะสม เป็นเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และโชคชะตาขีดเอาไว้ให้คุณทั้งสองคนแล้ว Duality ความเป็นคู่ คุณสองคนเป็นเนื้อคู่กัน เป็นคู่แท้ด้วย เป็นพลังงานคู่ครอง คู่ชีวิต คู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันน่ะ ต่อให้เวลาเริ่มต้น นะจะไม่ชัดเจนหรือเกิดปัญหาใดก็ตามในความสัมพันธ์ สุดท้ายปลายทางต้องชัดเจน สุดท้ายเขาจะต้องมี action และจัดการความสัมพันธ์นี้ ให้คุณได้รับความยุติธรรม ให้คุณได้รู้นะว่าเป็นคู่กัน ไม่ใช่เพื่อน ไม่ใช่แค่คนรู้จัก มีความแตกต่างมากมายนะระหว่างคุณกับเขาเนี่ย แต่ยังไงก็แล้วแต่เป็นเนื้อคู่กันแล้ว ก็จะเป็นความแตกต่างที่ลงตัวอย่างมาก Letting go ปล่อยไป นะหรืออีกความหมายคือปล่อยให้ไป ไพ่บอกคุณว่า คนเนี้ยเราไปควบคุมอะไรเขาไม่ได้หรอก เดี๋ยวถึงเวลาเขาจัดการตัวเขาเองกับความสัมพันธ์นี้เอง คุณก็ปล่อยใจไปทำตัวให้มีความสุข รักเขาก็แสดงพลังงานความรักให้ดีที่สุด นะไม่ต้องไปเครียดคิดมากหรือไม่ต้องไปเร่งรัดบีบคั้นสถานการณ์ เพราะในความสัมพันธ์นี้ จะเป็นตัวเขานะ ที่เป็นคนควบคุมแล้วก็จัดการทุกอย่าง ตามเวลาที่เหมาะสมเอง เดท ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความผิดหวังความเสียใจใดๆก็ตามกำลังจะจบสิ้นแล้ว คุณกำลังจะได้พบเจอความรักที่สมหวัง ใครคนนี้จะมาสารภาพรักคุณแล้วก็บอกคุณนะว่าเขามีแผนในหัวในที่คิดตลอดมาเกี่ยวกับคุณนะว่าคุณเนี่ยจะต้องเป็นภรรยาเขานะ เป็นสามีเขานะ จะต้องย้ายมาอยู่ด้วยกัน หรือแผนในอนาคตนั้นๆ เขาจะเล่าให้คุณฟังแล้วก็ถามคุณนะ อาจซื้อบ้านใหม่ ซื้อรถใหม่ วางแผนเรื่องงานแต่งงาน ทุกสิ่งทุกอย่างในแผนการเหล่านั้น คุณคือพลังงานที่สำคัญ เมื่อเขาชัดเจนในครั้งนี้แล้ว คุณอาจจะงงมากๆว่าเรื่องราวที่เขามาสื่อสารและมาคุยกับคุณน่ะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ผูกพันลึกซึ้งนะ เป็นการสนทนาเชิงลึกมากๆ คุยว่าเราจะ แต่งงานเชิญแขกกี่คน คุณจะมีลูกเลยไหม คุณอยากมีลูกผู้หญิงผู้ชายเป็นเรื่องราวแบบนี้นะ ที่คุณจะรู้สึกเลยว่าความไม่ชัดเจนจบสิ้นแล้วจริงๆ Masculine Energy พลังงานผู้ชาย ในความรักความสัมพันธ์นี้ นะ หากคุณเป็นผู้หญิงเข้ามาฟัง ก็ฝ่ายตรงข้ามแหละ ผู้ชายจะเป็นคนพยายาม ผู้ชายจะเป็นคนมาสารภาพรัก ผู้ชายจะเป็นคนทำให้ความสัมพันธ์ชัดเจน อยู่ในจุดที่ดีงาม ที่ทำให้คุณมีความสุข หรือหากเป็นหญิงรักหญิงชายรักชาย ผู้ที่จิตวิญญาณเนี่ยเป็นผู้ชาย คนนั้นจะเป็นฝ่ายแสดงออก จะเป็นคนที่ควบคุมและทำให้ความสัมพันธ์ชัดเจน ในเรื่องราวไพ่เล่าเรื่องวันนี้ แม่หมอขอจบคำทำนาย ขอให้คุณมีแต่ความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณา โดยการไม่กดสคิปข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ